บาสใช่ไหมคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือพอดีว่าเราเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านข้างๆเองอะค่ะ
บาสแค่ลองเปิดใจและใช้ความจริงใจแค่นั้นเอง บาสแค่ลองเปิดใจและใช้ความจริงใจ แค่นั้นเอง
เพื่อนใหม่มันยากจังวะ
นั้นหน้าเราจะมาครบแก๊งแล้วเนี่ยแต่ขาดอีกคนนึงอ่ะยังไม่มาเลย
เอ้ย ขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลพี่
เป็นไงบ้างบาส
ก็ดีครับ พอดีวันนี้มาวันเกิดเพื่อนบ้านครับกำลังสนุกเลย
ให้มันได้งี้น้อง คนแปลกหน้าไม่มีบนโลกหรอก มีแต่เพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้ทำความรู้จักกัน
ทำไมคำพูดพี่มันเยอะจังเลยเนี่ยไปสรรหามาจากไหนเนี่ย
ก็ชอบฟังเขามา ไอการอยู่คนเดียวอ่ะมันดีนะ แต่ถ้าบาสอยู่ไปนานมันจะรู้สึกจม พี่ถึงอยากให้บาสได้ออกไปทำอะไรใหม่ๆบ้าง ออกจาก comfort zone บ้าง ย้ายพาตัวเองอ่ะไปอยู่สังคมใหม่ๆสภาพแวดล้อมใหม่ๆได้เจอเพื่อนใหม่และชีวิตบาสก็อย่างที่เป็นไง แค่เสียงก็มีความสุขขึ้น ชีวิตก็สดใสขึ้น
ครับพี่รู้แล้วนะ แล้วพี่เป็นไงบ้างเนี่ย โทษทีพี่ผมต้องไปแล้วอะเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเขาก่อน ครับไว้คุยกันเนาะ
ฮัลโหลยังไงเนี่ยอยู่ไหนแล้ว อ้าวเอารถมาเหรอ โอ้โหมาเลยที่จอดรถเพียบโอเคโอเคโอเค เป็นไงบาสร้านอาหารโอเคไหม
โอเคเลยครับผมว่าอาหารอร่อยบรรยากาศก็ดี
เนาะ นี่บาสรู้ไหมทำไมผมถึงซื้อคอนโดที่นี่ไปลงทุน
ทำไมครับ
โอ้ก็ทำเลมันดีและผลตอบแทนการปล่อยเช่าเนี่ยสูงมาก และที่สำคัญนะเขามีจุดเด่นที่น่าลงทุนกว่าที่อื่นยังไงรู้ไหม เพราะว่าเขาเนี่ยมีโรงแรมคอยบริการปล่อยเช่าให้แล้วก็มีห้องอาหารมีห้องบอลลูมมีห้องจัดเลี้ยงมีคาเฟ่ด้วย คนซื้อ happy คนอยู่ก็ happy
ขายของเก่งเหมือนเดิมเลยนะครับ <laughs> สองก็เป็น
เซลล์ตลอด
asset แหละครับซื้ออยู่ก็ดีซื้อลงทุนก็คุ้มค่า
นะ
ทานกันครับ
ครับผม
กินเยอะๆนะคะ กินเยอะ
เซอร์ไพรส์
ๆเฮ้ย
มาทำไมไม่บอกก่อนอ่ะ
โปนัทวิน
ครับ
เชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อน
นั่งเลยเดี๋ยวผมต้องไปต่อ
อ๋อเดี๋ยวผมไปด้วย
ผมแค่แวะมาคุยกับน้อง
ไม่นั่งเลยครับนั่ง
ไม่เป็นไรนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยขอบคุณครับ
โอเคครับ ครับ
พอดีว่าแค่แวะมาแถวนี้
อืม
เอาแวะมาเก็บของด้วย
อ๋อ
เห็นบ้านบอกว่าจะมาจัดงานวันเกิดตรงนี้นี่นะ
อ๋อนี่เจ้าของวันเกิดพี่คุณปอม
Happy Birthday นะครับ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ลองเดินมาดูไงแวะกลับมาเอาของคิดว่าต้องจัดตรงนี้แน่เลย
เออไหนๆมาแล้วถ่ายรูปคุณปอมเขาหน่อยดิคนแฟนซีรีส์เลยนะ ถ่ายรูปกันหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ
ได้ครับ
ได้มาเดี๋ยวผมถือกล้องให้
มา
เอาเดี๋ยวเอากล้องฟัด
มาครับทุกคนมา
นี่ครับ
ถ่ายรูปกัน
มาเร็ว
เอานะ1 2 3 1 2 3รูปสุดท้ายนะครับ1 2 3
ขอบคุณนะคะ นี่เป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิตเลยนะคะเนี่ย
นี่คุณ
ครับ
น้อยหน่อย โอ้ของผม นี่ครับ
ได้รับส่วนลดเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
สนุกมากเลยนะ
โอเคทุกคนเรียบร้อยแล้ว ไปวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะที่มางานวันเกิดของแฟนผม
กลับบ้านกันเดี๋ยวเจอกัน
ครับผมครับวันนี้ขอบคุณมากนะ
ครับไม่เป็นไร
ครับ ไป
ดีนะเปิดแอร์ไว้ก่อน เย็นเลย ฝุ่นไม่มีจริงๆด้วย ว่าช่วงนี้ไม่เป็นภูมิแพ้เลย มันก็ไม่ยากอย่างที่คิดนี่
ร่วมสนุกกับ Asset of Life The Series เพียงตอบคำถามผ่าน Facebook s i m i t Asset PCL รับฟรี Gift Voucher มูลค่า 1,000 บาท จากร้านอาหารมารีกีมา โรงแรมวินแดมแบงคอกควีนคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จำนวน 5 รางวัล
ฮัลโหลต้น
จะตกทำไมก็ไม่รู้อีกนิดเดียวก็จะเข้าบ้านแล้วเนี่ย
วันนี้พ่อกับแม่มาบ้านใช่ปะ สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ของต้นใช่ไหมครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
คุณยายเลยจ้า
บ้านน่าอยู่ไหมครับคุณยาย
น่าอยู่มากเลยที่เนี่ย
อ้าวพี่โป ไม่โทรมา